สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะโอ้โหทำหลังคาบ้านใหม่นะฮะ สวยสดงดงามนะฮะโอ้โหเมทัลชีตนะฮะ แล้วพอดีทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตะปูเต็มบ้านเลยฮะตำยางเข้าไปนะฮะเรียบร้อยนะฮะไปปะมาแล้วด้วย เวลาตะปูตำยางเนี่ยอย่าเพิ่งถ้าเห็นก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งแกะนะฮะไปที่ร้านปะยางก่อน แล้วเอาครีมใต้เบาะนะฮะกุญแจสำรอง ประแจนะฮะที่มากับรถเนี่ย เป็นพวกครีมนะฮะ เอาครีมไปคีบแล้วก็ไข ดึงตัวตะปูออกนะฮะ อยู่ที่หน้าร้านยางนะฮะถ้าตะปูปักเฉียงๆเนี่ย ก็ไม่ต้องปะนะฮะถ้าตะปูปักตรงๆดึงออกมาตรงๆเลยเนี่ยนะฮะ แล้วมันปักนะฮะ เอาน้ำลายเนี่ยน้ำบ่อน้อยเราเนี่ยแต้มๆดูว่ามันเป็นฟองไหมนะฮะ ถ้ามันเป็นฟองก็ขี่เข้าไปข้างในร้านเลยถ้าไม่เป็นฟองก็กลับบ้านใครบ้านมันนะฮะไม่ต้องเสียตังค์นะฮะ เพราะว่ามันอาจจะปักเฉียงๆนะฮะไม่ได้ปักตรงๆนะฮะ วันนี้เรามีเทคนิคนะฮะ ทำบ้านเสร็จใหม่ๆนะฮะโอ้ยตะปูไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้างนะฮะบ้านหลังเนี้ยนะฮะ ทำเสร็จแล้วนะฮะตะปูล่วงกาวเลยนะฮะ ใช้แม่เหล็กนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ ไม่ใช่เครื่องตรวจหาโลหะที่ทำหาทองนะฮะ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะฮะหากันง่ายๆนะฮะ นี่นะฮะ ใช้แม่เหล็กลากเลยนะฮะ แบบนี้นะฮะ ลากเป็นหน้ากระดาน แม่เหล็กเนี่ยไม่ต้องไป พิถีพิถันมากนะฮะเอาลูกพอประมาณนะฮะ ลำโพงสักดอก 1,000 วัตต์นะฮะ ถ้าหาไม่ได้ก็50 30 วัตต์อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ลากไปนะฮะ สีของ ดินนะฮะออกสีน้ำตาลนะฮะ แล้วก็ คือเราก็เดินผ่านทุกวันนะมันก็จะไม่รู้ ผ่านไปแบบนี้ทุกวันนะฮะ ไม่ได้สังเกต หรือว่ามันจะอยู่ใต้ ผิวดินนิดๆนะฮะ มันก็เลยไม่เห็นนะฮะ แต่พอดีเรามีแม่เหล็ก นะฮะตัวบักเอตัวบักเขื่องเลยนะฮะ ตัวบักเอฟนะฮะ วิ่งผ่านมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ้งนะเห็นไหมฮะ ได้ผลไหมฮะนี่แหละของดีนะฮะ ของชั้นหนึ่งเลยนะฮะแบบเนี้ยอย่าไปดูถูกเขานะฮะโอ้โห เหยียบตรงนี้นะฮะ กระดกตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ รถยนต์เข้ามาเหยียบนะฮะ ปั๊บกระดกปั๊บ ปากปุ๊บแม่เห็นไหมฮะ ของดีจริงๆนะ ก็พยายามลากๆไปนะฮะ ได้อะไรมาก็ เก็บเข้ากระป๋องไว้นะฮะ เฉพาะที่หาได้นะ นี่เห็นไหมฮะ เหยียบเข้าไปนี่ <laughs> ร้องโอกเลยนะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะนะฮะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน แก้ปัญหากันเห็นๆนะโอ้โห จะให้แก้ยังไงนะฮะ มีปัญหาอะไรที่ ไอเดีย get ไอเดียมาพอดีเกิดไอเดียมาพอดีนะ ก็จะเอามานำเสนอนะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลาไปก่อนสวัสดีครับ